สวัสดีครับ ผมนายนฤพลจันแย้ม วันนี้จะนำจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง ลูกอมฟักข้าว ในการศึกษาค้นคว้าและ สร้างองค์องค์ความรู้ ไอ เอส เป็นโครงงานพระราชดำริ เนื่องจากลูกฟักข้าวของโรงเรียนขานวิทยา มีจำนวนผลผลิตมาก เราจึงนำมาแปรรูปผลิตภัณฑ์ เป็นลูกอมหรือทอฟฟี่ฟักข้าวครับ และที่สำคัญฟักข้าวมีประโยชน์และสรรพคุณ เช่น ต้านโรคมะเร็ง ป้องกันเบาหวาน รักษาโรคปอด แก้ไอ แก้วัณโรค ป้องกันริดสีดวงทวาร วัตถุดิบในการจัดการมีดังนี้ หนึ่ง นมผง สอง นมข้น สาม แบะแซ สี่ น้ำตาล ห้า ฟักข้าว ขั้นตอนการทำ หนึ่ง นำฟักข้าวมาผ่าครึ่ง สอง นำเม็ดฟักข้าวมาบีบเป็นน้ำ สาม นำน้ำตาลไปกวน พอน้ำตาลละลาย นำแบะแซเทลงไป พอแบะแซละลาย นำนมผง นมข้น เทลงไป และกวนจนเข้ากัน นำน้ำที่เราคั้นไว้แล้ว เทลงไป กวนจนมันเหนียว พอวัตถุดิบเย็นตัวลง เราจึงนำมาพันกับกระดาษแก้ว วัตถุประสงค์ หนึ่ง เนื่องจากฟักข้าว บริโภคยาก เราจึงนำมาแปรรูป สอง สามารถสร้างรายได้ได้ สาม ความพึงพอใจของผู้รับประทาน ตัวแปรต้น ฟักข้าว ตัวแปรตาม ผู้บริโภค ลูกอมฟักข้าว ตัวแปร ตัวแปรควบคุม วันหมดอายุ กลุ่มตัวอย่างผู้บริโภค นักเรียนมัธยมศึกษา ห้าทับสาม จำนวน ยี่สิบ คน หลัก สอง สาม สี่ ให้เป็นวิถีของนักเรียน สอง เงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ในการผลิต คือจะต้องรู้ถึงวิธีการผลิตที่ถูกต้อง เงื่อนไขคุณธรรมในการผลิต คือความรับผิดชอบและใช้วัตถุดิบที่ถูกหลักโภชนาการ สาม ห่วงความพอประมาณ คือการใช้วัตถุดิบอย่างพอดีและรู้คุณค่า มีเหตุผลคือใช้ประโยชน์วัตถุดิบให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย ภูมิคุ้มกันคือป้องกันโรคภัยที่จะเกิดกับร่างกาย สี่ มิติ ด้านวัตถุการเลือกใช้เลือกหาวัตถุดิบต่างๆที่เหมาะสม ด้านสังคม ใช้วัตถุดิบให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายเพื่อสุขภาพที่ดี ด้านสิ่งแวดล้อม ใช้ผลผลิตจากธรรมชาติให้เกิดประโยชน์ ด้านวัฒนธรรม ใส่ใจความสะอาด ถูกสุขลักษณะตามหลักโภชนาการ ทั้งหมดนี้คือการผลิตลูกอมฟักข้าว ผมขอจบการนำเสนอโครงงานลูกอมฟักข้าว ขอบคุณครับ